นั่ง ดู อาการ ของจิต มันเคลื่อนไหว ด้านของจิตมันเคลื่อนไหว เรา ไปปล่อยมันไม่ได้ ต้อง ทำทุกอิริยาบถ <coughs> ที่มันจะ อยู่กับ ร่างกายของเรา ไม่ให้มัน ออกไป รับ อาการภายนอก เราต้อง ดูอยู่นั่นน่ะ <coughs> ให้มัน เดี๋ยวมันก็จะรู้ขึ้นมาในตัวมันนั่นแหละ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังรู้เฉพาะตนนั่นแหละ ถ้าเราจับ จิตของเราได้ ความนึกคิด ของเราได้ ถ้ามันอยู่กับ ร่างกายของเราเนี่ย ไม่ให้มันหนีไปไหน เราก็จะเป็นสมาธิได้ ถ้ายังไปกับ โลกวัฏฏะสงสาร ที่เราอาศัย มันก็จะ พาเราไปในทางที่ ไม่ตามพระพุทธเจ้า เราอยากให้จิต เราอยากไปตามพระพุทธเจ้า เราต้อง รักษาจิต ความนึกคิดของเรา ตั้งสติ ความรู้ เรียกว่าสติความรู้ รู้อยู่ใน อวัยวะ อาการ32นับตั้งแต่เกศาลงมา เบื้องต่ำเบื้องบนเบื้องล่าง เพ่งดูอยู่ในนั้นอ่ะ มันจะ ชัดเจนไม่ชัดเจนก็ตาม เราก็ ทำไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่า เอาอย่างเดียว แล้วถ้ามันรู้อย่างเดียวมันก็จะไปหมด มันจะไปร่างกายของเรานั่นแหละหมด ทำให้มัน สม่ำเสมอ ไม่ต้อง ว่าวันนี้ทำวันหน้าไม่ทำ ไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจทำแล้ว มันก็เห็น ไอ้ความ ตัดความอยาก ตัดความอยาก อดีต ที่มันยังมาไม่ถึง อดีตที่ผ่านมาแล้ว อนาคต ที่มันยังไปไม่ถึง พระพุทธเจ้าไม่ให้ ของมันล่วงไปแล้ว เราไม่ต้องไปคำนวณ ไม่ต้องไปคิด พระพุทธเจ้าให้ดูปัจจุบัน ปัจจุบันของเราเนี่ยคิดอย่างไหน มันอยู่ ใกล้หรือไกล วันหนึ่ง เราได้ พุทโธกี่ครั้ง เราได้ธัมโมกี่ครั้ง ได้สังโฆกี่ครั้ง เราต้องไล่ทบทวน เราก็จับกระชั้นชิดเข้าไปอีก ให้มันได้เยอะๆให้มันได้พุทโธเยอะๆอย่าให้มันได้กิเลสมาก ให้มันได้กิเลสมาก ความปรุงความแต่ง กิเลสมันพานำทางของเรา ออกไปในทางที่ไม่ดี เราก็อาศัย ความอยาก มาทำความดี ที่เรามานี่ก็เพราะอาศัยความอยาก อยากไหว้พระสวดมนต์ อยากเจริญเมตตาภาวนา นี่อาศัยความอยากเบื้องต้น แต่ความอยากเหล่านี้มันทำ <coughs> มันสร้างความดีให้เรา ทีนี้เราก็ต้องอาศัย ความอยาก แล้วก็ เราต้อง รักษา เราทำมาแล้ว เราดูมาแล้ว เราเห็นมาแล้ว ร่างกายของเราเนี่ย มัน เป็น เจ็บ ไข้ได้ป่วย แก่ชรา หมดเรี่ยวหมดแรง เนี่ยมันเป็นให้เห็นอยู่ เราอย่าไปเชื่อว่า มันจะไม่ตายไม่เป็นง่ายๆไม่ตายง่ายๆเราอย่าไปคิดอย่างนั้นมันกิเลสมันคิด กิเลสมันคิด มันจะใช้เราไป ใช้เราอยู่งั้นแหละ เราต้องเป็น ขี้ข้าอยู่เบื้องล่างของกิเลส ใช้เราทำงาน ภายนอก หามรุ่งหามค่ำ กลางวันก็ไม่ได้หยุด กลางคืนก็ไม่ได้หยุด เอามาคิดมาปรุงมาแต่ง เพราะกิเลสนั่นแหละ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ มัชฌิมา มัชฌิมา พอประมาณ มัชฌิมาปฏิปทา นั่นแหละ พอประมาณ ไม่ ยิงไม่ตอนไม่ นั่นแหละ ไม่เคร่งครัด แล้วก็ไม่ หย่อน แล้วก็ไม่ตึง การเลี้ยง ชีวิตของเราก็เหมือนกัน เราก็ หาไปกินไปใช้ไป รู้จัก ว่าชีวิตของเราเนี่ย นี่เรามา หากำไรทางชีวิต จิตใจของเรา ให้มัน ได้ ติดตัวเราไป ติดใจเราไป สร้างความงามความดี ให้แก่จิตใจของเรา อย่างเช่นเรา มาไหว้พระสวดมนต์ เจริญเมตตาภาวนา นี่แหละ มันจะ เป็น ทางที่ ทำให้เรา ได้สบาย สบายจิตสบายใจ ไม่เป็นทุกข์ เราจะรู้เลยว่าทุกข์ มันเกิดจากอะไร เกิดจากเราทั้งนั้น ไม่ใช่ ทุกข์เพราะ เกิดจากคนอื่น ทุกข์เพราะเรา ไปหามา ใส่ ร่างกาย ใส่ ไอ้กิเลส กิเลสมันก็ใช้เรา เราก็เป็น ทาสของมัน <coughs> เราเป็นทาสของมัน มันใช้อยู่งั้นแหละ จนไปไม่ได้ จนอยู่กับที่ จนเฝ้าบ้าน กิเลสมันยังไม่ยอมนะขนาดนั้นนะ มันยังจะอยากอยู่นั่นแหละ ถึงว่ามันไปไม่ได้ ร่างกาย ไปไม่ได้แต่ความอยากมันมี มันเป็นอย่างนั้นแหละ เรา หาวิชา ความรู้ของพระพุทธเจ้า ท่านสอน ให้ <coughs> ไล่ความขี้เกียจ ไล่ความ ใช้สุรุ่ยสุร่าย ไล่ความใช้ ของที่มัน ไม่เป็นประโยชน์ รู้จักมัธยัสถ์ รู้จักเก็บรู้จักรักษา หามาแล้ว รู้จักแต่หา เก็บรักษา ไม่รู้จัก มันก็หมด กินก็กินให้พอดีพอดี กับชีวิตของเรา ชีวิตของเรา ใช้จ่ายการใช้จ่ายการหามา ให้มันพอดี เกินไปมันก็ไม่พอดี มันต้องเป็นหนี้เป็นสินเขา นั่นแหละมันไม่พอดี ต้องหาความพอดี ถึงจะได้ เราอยากมีความสุข เราไม่อยากได้ทุกข์ แต่เราก็ไปหาทุกข์ หาทุกข์มาใส่ทุกวันทุกวัน ทุกปีทุกปี มันก็มากขึ้นมากขึ้น หาทุกข์มาใส่ เราไม่เคยเอา ทุกข์ออก แต่เราเอาทุกข์มาใส่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันหามา มันก็เป็นทุกข์ ทุกข์ก็ไปหา เก็บรักษาก็เป็นทุกข์ ดูแลก็เป็นทุกข์ ทุกข์หมด แม้แต่ทุกข์ในร่างกายนี่ก็ลำบาก ต้องหาให้มันกิน ต้องหาให้มันกิน ต้องหาให้มันหลับมันนอน ต้องหา ผ้าห่มผ้าเสื่ออะไรต่างๆมาอยู่มาใช้ เนี่ยมันทุกข์กับ ร่างกายอันเนี้ย เราก็ ยังต้องสู้ เราต้องตะเกียกตะกาย หาอยู่นั่นแหละ เรา มาบัดนี้ เรามาเห็น พระพุทธเจ้าท่านบอกชี้ทางให้แล้ว แนะแนวทางให้แล้ว ดูสิ ขนมันเป็นไง ผมมันเป็นไง ก่อนมันก็ดำ เมื่อมัน อายุมากขึ้น มันก็เริ่มขาว นั่นแหละ หนังก็ เริ่มเหี่ยวย่น ร่างกายก็หมดเรี่ยวหมดแรง ไปตาม สังขารนั่นแหละ นี่แหละ มันมองเห็นอยู่ พระพุทธเจ้าก็เอาสิ่งที่มันมี สิ่งที่มันมีแน่พิจารณา สิ่งที่มันเกิดให้มันพิจารณามัน ดูมัน ดูอะไรดูกายนี่แหละ หนัง ถ้าหนังเราเห็นเนี่ย ถ้าหลอกออกไปสิ มันก็เห็นเลือด ออกมาข้างใน ดูที่ ปอด ตับ ไต อวัยวะ ทั้งมวล มันเป็นของปฏิกูล ของน่าเกลียด ของไม่ น่าเอาไว้ ของน่าไม่น่ารักษา นี่แหละ พระพุทธเจ้าจึงจะให้ดู ดูแล้ว มันก็จะเกิด ไอ้ความเบื่อหน่ายคลายความยินดีขึ้นมา ถ้ามันยังไม่ เห็นน่ะมันจะยินดีอยู่ในนี่ ยินดีในร่างกายของเราเนี่ย ว่าของกูของกูอยู่เนี่ย แขนกูขากูนั่นแหละ เรียกว่ามันยินดี มันยังไม่เห็น ถ้ามันเห็น ทำตามของคำของพระพุทธเจ้า ถ้ามันเห็น มันก็จะเกิด ความ พอใจ ถ้ามันยังไม่เห็น มันก็ไม่เกิดความพอใจ อยู่ใน ธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้า นี่เรา เกิดมานะ เกิดมาเห็น ถ้า ศาสนา ของพระพุทธเจ้า ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้น่ะ มันไม่มี มันมีแต่ศาสนาอื่นๆศาสนาพุทธ นี่ยังไม่มี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระรัตนตรัยยังไม่มี นี่ กว่าจะพระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้น่ะ มันยาก เมื่อท่านตรัสรู้แล้วจะได้ฟังธรรมเทศนาก็ยากอีก ให้เราที่จะมาเกิด เป็นมนุษย์ก็ยากอีก เนี่ยมันเกิดมาแล้ว มันสมดุลกันแล้ว เราเกิดมา เห็นธรรมของพระพุทธเจ้า แล้วเราก็เกิดมาเป็นมนุษย์ ที่สมบูรณ์ เราก็เอาสิ่งเหล่านี้แหละ สร้างความงามความดี ที่ดิ้นเลขเพื่อปฏิบัติ นั่งภาวนา ทุกวันทุกวัน มันจะได้เป็นหรือไม่เป็น มันจะ <coughs> สงบหรือไม่สงบ เราก็ต้องทำ เผื่อว่าเราจะได้ ไปในทางที่ดี เราต้อง ให้มันมองเห็นในทางที่มันไม่ดี เมื่อมันเห็นทางไม่ดีมันก็ ละเว้น ถ้ามันยังเห็นว่าทางไม่ดีนั่นเป็น ของดีอยู่มันก็ไม่ละเว้น มันก็ยังทำบาปทำอกุศล ต่างๆอยู่นั่นแหละ นี่เรา อยากรู้อยากทำ อยากเป็น อยากไป สวรรค์ อยากไปนิพพาน เราก็ต้อง รีบเร่งทำ ดูจิต ดูใจเข้าไป ดูความรู้อยู่นั่น ให้มันรู้แจ้งอยู่นั่น แจ้งมันจะเป็นอะไร มันไม่ไปไหนหรอก มันเกิดขึ้นมาปิติเกิดขึ้นมา อุคคหนิมิตเกิดขึ้นมา นิมิตต่างๆเกิดขึ้นมาไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเราตั้งสติให้ดี เราไม่ต้องไปตาม เราไม่ต้องไปตามเขาแล้วเราไม่ต้องไปพิจารณาเขา เดี๋ยวเขาก็หายไปเอง เราพิจารณาเราดู เราฝึกเราดูแต่พุทโธเราดูแต่ธัมโมเราดูแต่สังโฆนั่นแหละ เราดูอยู่นั่น แล้วสิ่งต่างๆมันก็จะหายไปเอง ถ้ามันเกิดขึ้น เราก็ คนทุกคนเนี่ยยังไม่ได้ทำ กลัว เป็นนั่นกลัวเป็นนี่จิตวิปลาสอะไรพวกนั้นน่ะ มันไม่เป็นหรอก ถ้าเรามีสติ ถ้าเราไม่มีสติมันก็เกิดได้ เนี่ยเรา รักษา ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เรารักษาการ ทำปฏิบัติ นี่เป็นการรักษา ถ้าเราไม่ปฏิบัติ ก็ ไม่ มองไม่เห็น ว่าเราจะได้อะไรกลับไป ที่ พวกเรา มา สร้างวัดสร้างวามาไหว้พระสวดมนต์เนี่ย ตรงวัด ไม่ใช่วัดนี้ วัดที่จิตที่ใจ วัดที่จิตที่ใจของเรา ใจของเรา ให้มันสว่างใจของเราให้มันรู้ รู้ว่า วัด ถ้าเราไม่วัดมันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ถ้าเราเป็น ทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร ทำไมมันยังทุกข์ ทุกข์เพราะ กิเลสมันไปหา มาให้ทุกข์ หรือ ทุกข์เพราะ ไอ้ โรค ภัยไข้เจ็บ ต่างๆมันเบียดเบียน อันนั้นเป็นกรรม นั่นเรียกว่ากรรม กรรมของเราต้องสนอง ในวันข้างหน้า เราต้องสนองกรรมนั้น อยู่วันยังค่ำ เราจะพ้นกรรมนั้นไม่ได้ แต่ว่ามันยังมาไม่ถึง เราก็ต้อง รอไปข้างหน้า เมื่อว่าเขาตามมาถึงเมื่อไหร่ เราก็จะได้รับกรรมนั้นๆ เป็นกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมมาได้ไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราก็ว่ากันทุกวันทุกวันอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านไม่เชื่อกรรม ผลของกรรม ทำดีก็ผลของกรรมดี ทำชั่วก็ผลของกรรมชั่ว เรา อยู่มาในชาตินี้เราก็ตัดออกไป การทำบาป การทำบาปอกุศล เราไม่ทำ เราทำแต่ ความงามความดีเรารักษาจิตของเราไม่ให้มันเป็นบาปเป็นอกุศล และจิต คิดประทุษร้ายคิดเบียดเบียนคิดต่างๆนี่แหละ เรา รักษา นั่นแหละ จิตของเราก็จะได้ ไปอยู่ สุคติ แล้วก็ การที่ เราจะได้รับกรรม อีกต่อไปข้างหน้า มันก็น้อยลง เพราะว่ามันเราไม่ได้ทำ ในชาตินี้ ในชาติต่อไปเราก็จะ ต่อไปข้างหน้าเราก็จะได้เบา ถ้าเรา เอาจริงเอาจังกับชีวิตของเรา ในชาตินี้ มันก็จะหมดไป ตามพระพุทธเจ้าสาวกของพระพุทธเจ้าไปได้ นี่เรา ขอให้พากัน เอาไปพินิจพิจารณาแก้ไขจิตใจของเราให้มัน รู้แจ้งเห็นจริง เนี่ยบรรยายธรรมะมาก็สมควร เอาละเอวัง